สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตหน้าร้านฝั่งนี้บ้างนะฮะฝั่งนี้ นะที่แรกก็เอ้ยคลิปที่แล้วก็อัปเดตฝั่งฝั่งข้างหน้าแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตฝั่งนี้บ้างนะครับ มีรถไม่กี่คันครับนี่ ค้างตึกเลย <laughs> อ่ะคัสซีครับคัสซีก็เดี๋ยวเอามากองไว้ข้างหน้าก่อนนะฮะอันไหนที่สวยๆก็เดี๋ยว มาไว้ข้างหน้านะบางอันก็มีเล่มบางอันก็ไม่มีเล่มนะฮะ มีคัสซีส่วนมากก็เป็นของรถบัสนะ ของรถบัสจะเยอะนะฮะของหัวยาวเนี่ยไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่าส่วนมากจะตัดอย่างเดียวเลย อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น พวก โบกี้นะครับโบกี้มีสองเพลามีหลายชุดเลยนะครับของสองร้อย สองร้อยยี่ ไอ้สองสองศูนย์ สองหนึ่งศูนย์นะครับสองสี่ยังไม่มีนะ ของฮีโน่เพลาเดียวสองเพลานะครับก็ลองเข้ามาดู นี่ส่วนตัวนี้ก็เป็นสิงห์เหล็กนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะ เป็นรถเพลาเดียวครับเป็นรถล่องนะเครื่องร้อยเก้าห้ายังเดิมๆอยู่ทั้งคันเลยภาษีก็ แจ้งจอดไว้นะครับ คันนี้ แอร์ไม่เย็นแต่ระบบแอร์ยังมีครบอยู่นะครับ ก็รีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่วันนี้มาอัปเดตให้ชมกันเฉยๆ นะ เคสครับราคาไม่ถึงแสนนะ อันนี้ปีหกแปดเลยนะ ปีนี้นะครับ ขัดธันวานะสิ้นปีพอดีนะครับ อันนี้ก็พร้อมใช้เลยนะ อันนี้ใครหาไว้วิ่ง เล็กน้อยไม่ใช่สายแบกเท่าไหร่ก็เข้ามาดูนะครับ นี่โตโยต้าเครื่องสิบสามปี อันนี้ก็ รอตัดนะครับ รอตัดเศษเหล็ก รถโม่ปูนครับฮีโน่นะครับโปรเฟียตัวแรกเปล่าตัวนี้นะฮะ ต่อเจริญเสาปูน อุปกรณ์ครบชุดเครื่องดีเลยเครื่อง เครื่องตัวนี้ก็แยกนะครับแค่แยกใครหาอยู่สองเพลา นี่เป็นเครื่อง อี เค ร้อยครับ โม่ปั่นปูนด้วย เครื่อง อี เค ร้อยก็มีสองตัวแล้วนะครับมีทั้งใบคุมและเอ้ยไม่มีใบคุมทั้งสองละนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับโม่ปูนสิบล้อสองเพลา ใหญ่ๆบึกๆเลยหัวสวยนะหัวนี้ นะแต่มันขึ้นลา รถจอดนะเดิมๆอยู่ข้างในเลย ภายในยังเดิมๆอยู่ครับ หัวญี่ปุ่น เอานะฮะหัวล็อกกี้นะฮะคันนี้ก็แยกนะ หัวนี้แยกแยกนะครับ มาแรกๆก็ สวยดีนะครับตอนเริ่ม สีจางๆเจิงๆไปแล้วนะครับ เป็นกระซีรุ่นไหนไม่รู้นะ แหนบมีไม่กี่ตัวเองเนี่ย ผมว่าขับมานึกว่าถุงลมโอ้โหนิ่มเหลือเกิน ไม่ได้ขับมาหรอกลากมาแหละนะฮะ นิ่มนะ นี่ชุดแอร์เขาทำมาสองสามหมื่นนะครับชุดแอร์ตัวนี้ ใส่กับ หก บี บี นะชุดแอร์ คอมแอร์ ตรงรุ่นเลยมั้งนี่เขาทำได้สวยได้งามมากเลยครับแท่นจับ เป็น หก บี ดี นะฮะเครื่องตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงปั๊มลม นะครับแล้วก็เฟืองท้ายสองร้อย สวยๆเลยเฟืองท้ายนะครับเพลาข้างสวยๆเลยเนี่ย ผมขายเกียร์ไปแล้วนะครับคันนี้ ขายเกียร์ไปเรียบร้อยเดี๋ยวรอตัดครับแหนบสอดอะไรไม่รู้ของเขา นะฮะ รถเก๋งท้ายเบนซ์ครับ ถอดอะไรขายครับคันนี้รถเก๋งก็มีป่าปลาย รถเก๋งรถกระบะก็พอมีให้ชมนะครับ ไหนรถ ดูชมคันนี้ก่อนนะชุดทิฟฟี่แยกได้นะชุดละ แปดพันห้าร้อย นะครับ ได้หมดเลยทั้งตัวจามแป้นเหยียบนะครับไม่ได้แต่แป๊บนะแป๊บต้องติดตัด กองไส้เดียว นี่ฝาปั๊มลม หก บี จี หก บี ดี นะใครหาอยู่ผมมี ตะกร้าไว้ให้ กดแล้วนะครับนี่ฝาปั๊มลมใครเสียนี่ ตัวนี้ บางทีน้ำเดือด นะฮะ ก็ เกิดจากสาเหตุนี้นะฝาสูบปั๊มลมตัวนี้ ลองเข้าไปกดดูนะในแอปดำนะครับ แอปตอกตอกนะครับ ผมปักหมุดไว้อยู่เดี๋ยวผมทำไว้ให้นะฮะ ไหน อ๋อ ไปหัวตัวนี้ก็แยกขายนะฮะ ฟอนเทียเครื่องพังเอ้ยเครื่องดีเกียร์พังตัวนี้เกียร์ถอยพังนะครับ อันนี้ก็มีทะเบียนเอกสารครบนะครับ ส่วนยางก็เป็นที่ อันดับหนึ่งนะฮะที่ ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยแต่ยางส่วนมากก็ จะเหลือเลือกหน่อยนะ ต้องมาเลือกดูดูยางสภาพยาง แต่ละอันบางอันสวยๆเขาก็ร้านยางเขาก็มาวนทุกวันนะฮะ นี่สองเพลา ตัวหนึ่งนะฮะสวยๆเลย สองเพลาตัวนี้ก็หัวยาว มันตลาดมันไม่เดินแล้วนะฮะ เขาไม่ชอบทำหัวยาวแล้วเดี๋ยวนี้มันเลยมาขายไม่ค่อยได้ถ้า หัวยาวกำลังฮิตฮิตโอ้โหชุดละแสนกว่าบาทขายดิบขายดีเลย นะชุดพวกชุดสองเพลานี่ อย่างนี้มาเนี่ยตึ๊บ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 เลยแหละนะฮะแต่เดี๋ยวนี้หัวยาวเขาไม่ได้ทำกันแล้วนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ขาย นี่ตลาดยาง รถเกตเอ้ยรถ รถไอ้รถตักครับมีสองคัน แต่ก่อนแย่งกันเดี๋ยวนี้โอ้โห ไม่มีใครถามหาเลยนะครับรถตัก ตัวนี้เปลี่ยนเครื่องมาเป็นเครื่อง ที เอ็กซ์ Bar แล้วสองร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรง นะอันนี้ก็ ใช้งานได้ปกตินะ เบรกนี่ไม่ต้องถามถึงไม่มีครับรุ่นนี้ต้องใช้เกียร์ท็อกเอาตัวนี้แขนยาว มีสองคันตัวนั้นจะเครื่องเดิมสี่สูบ ตัวนี้จะหกสูบนะเครื่องตัวนี้เครื่องเดิมแต่แขนหักนะ สภาพยางก็เท่าๆกันสวยเท่าๆกันนะครับ ตัวนี้แขนมันหักเขาต่อมาแบบเขาตัดแขนมาให้มันสั้นลงมั้งนะฮะ ก็เลยทำให้ องศาไม่ได้ก็เลยทำเวลายกมันก็เลยหักนะครับ แบบว่าหักมาบ่อยแล้วนะฮะหักแล้วก็เชื่อมหักแล้วก็เชื่อมนะฮะ อาจจะมีปัญหา เขาก็เลยขายออกมานะฮะ แมคโคร ตัวนี้เห็นสภาพอย่างนี้โอ้โหระบบอย่างดีเลยนะแมคโครคันนี้ โกเบรุ่นสามบอก นะฮะ ระบบนี่โคตรดีเลยล่ะ พวกเครื่องพวกอะไรไม่มีโหลดเลยนะปั๊มเปิมนี่ครับ เอาก็อัปเดตเท่านี้ก่อนนะฮะนี่คันนี้ก็เพิ่งรีวิวไปนะฮะเพราะน่าจะเห็นเยอะอยู่นี่ ส่วนคันนี้ก็เครื่องแดวู นะครับ ซื้อมาไม่ได้ขาย รถบัสก็ใครจะปิดตำนานละ